เมื่อช่วงที่แล้วดูความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือฝนตกหนักน้ำท่วมนะครับกลับเข้ามาในพื้นที่กรุงเทพมหานครเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาก็มีฝนตกหนักแล้วก็ฟ้าร้องเสียงดังด้วยนะครับขณะเดียวกันหลายพื้นที่มีต้นไม้หักโค่นอย่างเขตจตุจักรเองเนี่ยนะครับมีพื้นที่เสียหายเนี่ยมากกว่า 30 จุดด้วยกันนะครับไปที่ซอยวิภาวดี 11 แยก 10 เขตจตุจักรกันก่อนครับต้นไม้ใหญ่หักโค่นทับรถยนต์ทับบ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหายนะมีทั้งต้นไทรต้นหูกวางต้นมะขามยักษ์อายุกว่า100 ปีที่หักโค่นลงมาเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยฝนตกหนักลมแรงด้วยนะครับนะแล้วก็เกือบจะทับร่างแม่ค้าแถวนั้นด้วยเรียกว่าเฉียดไปนิดเดียวเองคุณจุ้ยปฏิภาณทีมข่าวของเรามีโอกาสได้ไปคุยกับแม่ค้าคนนั้นด้วยเธอบอกว่าเธอยังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่เลยครับ
แล้วพี่อยู่ตรงไหนอยู่เป็นแง่งมันเหรอ
นั่นไงอยู่ข้างหน้านะที่เขาตัดอ่ะ
อ๋อคือมันเป็นช่องว่างพอดี
ใช่มีช่องว่างเหลืออยู่พอดีหน่อย
ถ้าเกิดไม่โดนช่องว่างตรงนั้นล่ะ
ก็ตายไงคะ
ตายเลยใช่ไหม
ไม่ทีแรกยืนอยู่ตรงนี้
อ่า
ยืนอยู่ตรงนี้แล้วความรู้สึกว่าอยู่ๆอ่ะเหมือนอะไรอะให้เราไปข้างหน้า
อ่า
พอเดินไปข้างหน้าตรงนั้นแป๊บเดียวอะห้าหนาวก็วูบลงมาเลย
อืม
โอ้พี่เจี๊ยบครับฉิวเฉียดนิดเดียวนิดเดียวเองเนี่ยนะครับอย่างพื้นที่เขตจตุจักรเนี่ยเสียหายเนี่ยมากกว่า 30 จุดเลยนะครับทางกทมก็เร่งส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยบรรเทาภัยเบื้องต้นแล้วส่วนที่ซอยรามคำแหง 60 คุณสราวุธทีมข่าว 7HD ของเราก็ลงพื้นที่ไปเหมือนกันที่ชุมชนสวนสนครับไปเจอกับรั้วสังกะสีเนี่ยล้มพังเสียหายเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังว่าเมื่อเช้าเนี่ยช่วงตี 4ได้ยินเสียงกิ่งไม้ต้นก้ามปูขนาดใหญ่อายุกว่า 40 ปีที่เอกชนปลูกไว้ข้างบ้านโค่นทับหลังคาโรงรถครับรุ่งเช้ามาก็รีบไปตรวจสอบเลยแล้วก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องดูแลเยียวยาให้สมเหตุสมผลด้วยครับ
คือโครมลงมาเลยอ่ะใช่ เพราะว่าตรงนี้มันอยู่ใกล้สวนหย่อมอยู่แล้วไงมันเป็นจุดที่ฟ้าลงอยู่แล้วเดี๋ยวจะไปดูที่สวนหย่อมเนี่ยจะเป็นเหตุการณ์นี้ทุกครั้งเลยที่ฝนฟ้าคะนองอ่ะฟ้าจะลงตรงนี้ตลอดเดี๋ยวไปดูเลยราบคาบเลยตรงสวนหย่อม ใช่ก็อยากจะขอร้องให้ทางเจ้าหน้าที่เห็นใจช่วยมาเก็บ กิ่งไม้ใดๆเพราะว่า ก็เป็นที่รกร้างอยู่
ส่วนที่ซอยรามคำแหง 60 แยก 8 เสาไฟฟ้าก็ล้ม1ต้นด้วยต้นจามจุรีคุณผู้ชมคะโอ้โหขนาดใหญ่มากเนี่ยล้มมาปิดขวางช่องทางการจราจรซึ่งเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าก็เข้าไปทำการตัดไฟโดยรอบแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่สำนักงานเขตบางกะปิเข้าไปจัดการเพื่อที่จะคืนผิวการจราจรนั่นเองค่ะส่วนที่บริเวณท้ายซอยแยก 12 ก็มีต้นไทรขนาดอายุกว่า100 ปีล้มทับศาลาริมคลองด้วยนะคะแต่ว่ารถก็พอที่จะสัญจรผ่านไปมาได้ระดับน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาก็สูงขึ้นด้วยอย่างย่านหอนาฬิกาจังหวัดนนทบุรีน้ำก็เริ่มซึมกระสอบทรายเข้ามาแล้วค่ะก็ทำให้ถนนนี่เจิ่งนองเลยนะผู้ที่ทำมาค้าขายแถวนั้นก็เริ่มหวั่นใจค่ะว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยน้ำมันจะท่วมซ้ำรอยปี 54 หรือไม่ ส่วนการจราจรทางเรือตอนนี้ต้องบอกว่าเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะคะเพราะว่าช่วงนี้เรือโดยสารก็จะชะลอความเร็วเพื่อความปลอดภัยไม่ต่างจากเรือคลองแสนแสบมีการประเมินสถานการณ์รายวันหากน้ำสูงขึ้นมากอาจจะมีการประกาศหยุดเดินเรือซึ่งช่วงนี้การให้บริการก็ยังคงเป็นไปตามปกติแต่ว่าอย่างไรก็ตามผู้ใช้บริการควรเผื่อเวลาเดินทางด้วยนะคะและที่สำคัญต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ต้องให้เขาระวังอ่ะเพราะว่าถ้าน้ำขึ้นระดับน้ำกับระดับเรือเนี่ยเรือมันจะต้องสูงพอลงไปเนี่ย เรือก็สูงอยู่แล้วน้ำก็สูงเนี่ยตรงนี้ต้องระวังนะคะพอมีพลาดมันก็เกิดขึ้นได้ทุกเวลา
ทีนี้ไปอัปเดตเส้นทางพายุโซนร้อนแมตโมกันหน่อยนะครับเช้านี้กำลังจะเคลื่อนผ่านเกาะลูซอนของฟิลิปปินส์นะครับแล้วก็ทิศทางของพายุลูกนี้ผู้ชมจะลงทะเลจีนใต้ตอนบนในวันนี้แหละครับนะพายุก็จะเคลื่อนผ่านทะเลจีนใต้ตอนบนแล้วก็ผ่านไปยังเกาะไหหลำของจีนและหลังจากนั้นวันที่5ถึง6ตุลาคมจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศจีนตอนใต้โดยพายุลูกนี้ไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อไทยนะครับแต่แน่นอนว่าพอเข้าใกล้เนี่ยก็จะเหนี่ยวนำทำให้มรสุมที่ปกคลุมประเทศไทยมีกำลังแรงขึ้นนั่นหมายความว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปตั้งแต่วันที่6ถึง7ตุลาคมนี้ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นและตกหนักบางแห่งครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ